วันนี้เราต่อท่าให้ไปฮึบยกขาทีละข้างเหมือนเราย่ำอยู่กับที่กดท้องสะดือไว้ ไปเฟกข้อเท้าอย่ากระโดดอย่ากระโดดยกช้าๆยกช้าๆใช่เหมือนกินปีโป้ มาต่อท่าจาก wall sit ครับฝ่าเท้าขนานกัน กดจากเท้าให้แน่นนะแล้วเก็บท้องไว้แล้วยกแขนขึ้นมาใหม่ วันนี้เราต่อท่าให้ไปฮึบยกขาทีละข้างเหมือนเราย่ำอยู่กับที่กดท้องสะดือไว้ ไปเฟกข้อเท้าอย่ากระโดดอย่ากระโดดยกช้าๆยกช้าๆใช่เหมือนกินปีโป้ นั่นแหละเหมือนกินปีโป้ค่อยๆเท่าไหร่แล้วถึง10ยัง
5
เออเฮ้
6
ยกขึ้นมาตรงๆพี่
8
เออ เออนั่นแหละเยี่ยมขึ้นพอ ไปเฟกข้อเท้าอย่ากระโดดอย่ากระโดดยกช้าๆยกช้าๆใช่เหมือนกินปีโป้ นั่นแหละเหมือนกินปีโป้ค่อยๆเท่าไหร่แล้วถึง10ยัง
5
เออเฮ้
6
ยกขึ้นมาตรงๆพี่
8
เออ เออนั่นแหละเยี่ยมขึ้นพอ